แขกรับเชิญของเราคนนี้มากี่ครั้งก็เมากันแซ่บทุกครั้งต้อนรับด้วยพี่อั๋นภูวนาทครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับพี่อั๋น
ครับ สวัสดีครับ แต่จริงๆแล้วตอนเบรกโฆษณาแซ่บสุด
แซ่บสุดเนาะ
ทุกเรื่อง
ใช
จริ่งๆ
ต้องยอมรับว่าทุกครั้งที่เจอพี่อั๋นคือพี่อั๋นจะดูดีดูเป๊ะตลอด
ใช
มาก
เวลา
่
โอ้ยขอบคุณครับ
เลยอ่ะ
มากมาก
ขอบคุณครับ
พี่มีแบบเคล็ดลับดูแลตัวเองยังไงบ้างอะฮะ
จริง
เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่ดื่มชาเป็นหลัก
อืม
ฮะ
แต่ว่า จะกินกาแฟเวลาไปต่างประเทศไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้เวลาพอไปต่างประเทศประเทศเย็นๆมันจะแบบโอ้ยกินกาแฟแล้วมัน
อ่า
happy แล้วทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยอันไม่กินกาแฟไม่ใช่เหรอแบบเฮ้ยแต่เวลาฉันมาในประเทศนี้มันต้องจิบกาแฟ
ใช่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  ความหอมของกาแฟตามบรรยากาศตามอะไรที่มันใช
อืมใช่ใช่
ใช่แต่ในสุดท้ายจิบไปจิบมากลับมาเมืองไทยกลายเป็นคนที่ก็ทานกาแฟไปด้วยแต่พี่อยู่ในครอบครัวที่เป็นคนชอบทานกาแฟอยู่แล้ว
่ ครับ
อืม
บางทีไม่ได้อยากดื่มกาแฟเท่ากับ ความรู้สึกของการได้
ถูก
ใช่
ดื่ม
ต้อง
ใช่ใช่
กาแฟ
ถูก
ใช่
ซึ่งตรง
ต้อง
กลิ่นบ้าง
นี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นในทางกลับกันหลายๆ ครั้งเราเลยดื่มกาแฟเกินกว่าที่มันควรจะเป็นด้วยซ้ำเพราะเรา
เออจริง
อยากได้ความผ่อนคลายบางอย่าง
เออจริง
แต่เราต้องพยายามหยุดตัวเองเอาไว้เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ดีเพราะมันเป็นอันตรายหรือเปล่าที่บ้านผมก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ผมก็เป็นคนที่ดื่มกาแฟเมื่อก่อนนี้ก็จะต้องใส่แบบใส่ครีมในยุคนึงเนี่ยผมยังจำได้เลยตัวอันเองด้วยนะฮะใช้นมข้นหวานชงเลยอะ
อุ้ย
อืม
แต่การกินกาแฟของเรามันต้องหวานหวานมันมัน
ใช่มันอร่อยมากเลยนะ
เออ
คือผมไม่ได้ถึงขนาดหวานจัดอะแต่ว่าแบบผมว่านมข้นหวานเป็นสิ่งที่มันแบบ
ชโลมจิตใจ
โอ้โหมันผมสามารถกินเปล่าๆได้ผมโรคจิตขนาดนั้นจริงๆ
เหมือนกันพี่เหมือนกันอืม
พี่แบบสามารถตักอย่างนี้แล้วแต่นุกถึงจุดจุดหนึ่งอะเราพบว่ามันเริ่มส่งผลเสียต่อร่างกาย
อืม
มันแต่มัน
มันเริ่มส่งผลเสียต่อร่างกายในเชิงของการติดกระดุมเสื้อไม่ได้แล้วก็ไปตรวจร่างกายปุ๊บเนี่ยพี่อั๋นยังไม่ถึงขั้นว่าแบบสุขภาพเสียนะแต่ว่าค่าต่างๆมันเริ่มปริ่มขึ้นมา
เออ ครับ
อืม
อืม
เราก็เริ่มสังเกตตัวเองว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรอ๋อ ขอเดานะอย่างอื่นกินดียกเว้นเรื่อง drink
อื
อืม
drink หลักๆคือตัวกาแฟนั่นแหละเพราะชอบหวานมันแต่หวานไม่มากแต่ปกติเราชอบมันพอเราสังเกตตัวเองตอนนั้นปุ๊บด้วยค่าต่างๆไม่ดีเนี่ยพูดตรงๆ
ม
คิดว่าจะหยุดกาแฟเลย
ครับ
อุ้ยแต่คนติดกาแฟนะพี่อ่านมันไม่ได
มันหยุดได้เหรอ
พี่
้
พี่
แต่ในที่สุดผมมาลอง Cordy Plus ด้วยเหตุผลที่อาจจะฟังดูน่าเกลียดมากคือจริงๆแล้วผมมาทานถั่งเช่า
ครับ
Cordy Plus แล้วเขาแถมกาแฟ Cordy Plus
ไม่น่าเกลียดพี่ทุกคนเป็น
อันนี้
แล้วพี่อ่านไม่เคยทานเลยคือกองไว้บางครั้ง
อืม
อืม
ก็ให้คนอื่นแต่วันนั้นมันอยู่ตรงหน้าเราก็เลยแบบไม่เคยแม้แต่เปิดใจหยิบมาพิจารณาหยิบขึ้นมาปุ๊บอ้าว ไม่มีน้ำตาล
อืม
อ้าวคอเลสเตอรอลศูนย์ซึ่ง2อย่างเนี้ย
อืม
เมื่อสักครู่เราบอกว่าเหมือนว่าเราเริ่มมีปัญหาแล้วยังไม่ถึงขั้นป่วยนะแล้วอ้าวมีสารสกัดจากถั่งเช่าแบบเดียวกันกับตัวที่เรากินอยู่ซึ่งเราเลือกมาแล้วว่ามันดีอ้าวมีสารสกัดจากเห็ดหลินจืออ้าวเฮ้ยเอ๊ะมันก็น่าจะดีนี่หว่า
อืม อ่า
อ่า
ทำไมเราไม่เคยลองเลยเพราะว่ามันกลายเป็นว่าเราสามารถดื่มกาแฟได้แล้วยังดีต่อสุขภาพด้วย
ครับ
อืม
เราก็เลยลองฉีกซองซึ่งมันมาเป็นซองแบบสำเร็จรูปเลยเมื่อก่อนเรารู้สึกว่ากาแฟสำเร็จรูปเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพแน่ๆสรุปทุกอย่างไปเลยว่ามันเป็นแบบนั้นตัวนี้พอเราเห็นว่าอ้าวมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดแล้วเราก็ลองชิมพอชิมปุ๊บผมอยากจะบอกเชื่อบอกว่าชงทิ้งไว้แล้วเดินไปหยิบของเดินกลับมานะหอมทั้งห้องเลยอะ
อืม
ก็คือ
อ๋อ
แต่
กาแฟ
ถูก
คือไม่ได้หอมถั่งเช่าหลินจืออะไรไม่มี
ไม่ มีกลิ่นยาจีนไม่มีกลิ่นสมุนไพรใดๆเลยทั้งสิ้นเป็นกลิ่นกาแฟแบบ เปี่ยมใจสุดๆแล้วผม
เปี่ยมใจ
เปลี่ยน
เปี่ยม
คำ
ใจ
ใจ
พูด
แฮชแท็กเปลี่ยนใจ
ผมไม่ได้บอกว่ามันเปี่ยมมันไม่ได้เปี่ยมคอเปี่ยมลิ้นด้วยซ้ำแต่มันเปี่ยมใจมากคือมันกินแล้วมันแบบโอ้โห
เปี่ยมใจ เข้าใจพี่กลิ่นมากลิ่นกลิ่น
มีความสุขมากผมเอาไปให้คุณแม่ผมทานนิสัยเดียวกันสิ่งแรกที่คุณแม่ทานคือฉันไม่เชื่อหรอกว่ามันไม่มีน้ำตาลฉันไม่เชื่อหรอกว่ามันไม่มีคอเลสเตอรอลและไม่มี trans fat เพราะมันความรู้สึกนะหวานมันครบ
ครับ <laughs> เออ ครับ
แต่ไม่หวานแสบคอนะวันนี้เราไม่ทานอะไรหวานแสบคออยู่แล้ว
อืม จ้ะ
กลายเป็นว่าพูดได้ว่ามันกลมกล่อมแบบพอดีและผมอยากจะบอกนะฮะว่าเราทานเนี่ยผมไม่รู้สั่งอะไรกันพี่อ่านปกติพี่อ่านจะสั่งลาเต้
จ้ะ ครับ
ถ้าคุณเข้าร้านทั่วไปที่คุณเลือกว่านม low fat หรือ non fat แล้วอย่างน้อย180 แคล
ใช่
ใช่
อย่างน้อยนะ
อย่างน้อย
อย่างน้อย
ไม่
พี่
ขั้นต่ำ
ต้องใส่น้ำหวานเลยนะอย่างน้อย180 แคล ถ้าคุณทานกาแฟคอร์ดี้พลัส1ซอง50 แคลถ้วน
อุ้ยเลิศ
คุณไม่ต้องปรุงอะไรอีกแล้วถ้วนแล้วคุณได้รสชาติครบแปลว่าถ้าคุณทาน
ลาเต้
ลาเต้ทั่วไปโควต้าของการกินคอร์ดี้พลัสคุณกินได้3แก้ว
สามแก้ว
โอ้โห
อ่ะ
เออดี
ก็คือทั้งวันอะ
สำหรับผมอ่ะผมเอาแค่นี้เลยผมแบบโอ้ happy จบเลยผมได้โควต้าในการทานกาแฟเพิ่มเป็น3 แก้วในขณะที่ใช้แคลอรี่เท่าเดิมแปลว่าเราจะไม่อ้วนขึ้นและหมดปัญหาต่างๆที่เราเคยกังวลใจทั้งเรื่องของ
พอแล้ว อืม ครับ จ้ะ อืม
น้ำตาลคอเลสเตอรอลและ trans fat ทั้งหมดเลยนะ
ครับ จ้ะ
หลังจากที่ทานเรายังได้ความสดชื่นแล้วก็เปี่ยมใจเหมือนเดิมร่างกายก็ยังดีเหมือนเดิมตอนนี้ทางบ้านทานเป็นประจำจากเดิมเนี่ยสั่งถั่งเช่าคอร์ดี้พลัสแล้วเอาของแถมแต่ตอนนี้สั่งกาแฟมาเลยแบบเต็มๆเพราะว่า
อืม <laughs> มาเลยโดยเฉพาะ
สั่งของแถมมาเลยเป็นสินค้าแล้ว
ถูกต้องนะฮะซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นการแถมของแถมที่ดีมาก
ครับ
ซึ่งผมอยากจะบอกว่าอย่าคิดว่าอันนี้มันคือคุณภาพของแถมนะเขาแถมของดีเพราะเขาอยากให้คุณได้ลองในตอนนั้นในที่สุดนะตอนนี้มันไม่พอแล้วก็เลยต้องสั่งมาทานกันทั้งบ้านเลยใครที่กังวลเรื่องน้ำตาลเรื่องสุขภาพเรื่องของไขมันเรื่องของคอเลสเตอรอลนะฮะตัวนี้คือทางเลือกที่ดีที่ยังทำให้คุณมีความสุข
ครับ